สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำปืนฉีดน้ำนะ Water Gun Motor Driven Operation ชุดนี้อ่า ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ ก็มีมาให้อยู่ทั้งหมดสองสีนะ คือสีเขียวกับสีชมพูอ่า ผมก็เลือกมาสีเขียวนะ ด้านหลังก็มีวิธีการใส่นะ ถอดหางออกแล้วก็ใส่น้ำตรงข้างบนนะครับ ปืนก็มีมาให้อยู่สองแบบนะ อ่า อ่ะ ลอง แกะออกมาเลยดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้ น้ำหนัก ใช้ได้อยู่นะ หนักกำลังดี โห นี่ไง ตรงนี้ช่องแบตเตอรี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเติมน้ำ อ่า ไหนดูแบตเตอรี่ก่อนว่า ใช้อะไรบ้าง เพราะว่า ด้านหลังมันเขียนว่าอ่าแบตเตอรี่ สอง เอ สองก้อนนะ อืม อ่า ไหนดูสิ อ่า ใช่จริง สอง เอ สองก้อน โอ้ย อ่า ใส่ถ่านให้ถูกขั้วด้วยนะครับ แล้วก็ปิดด้วยนะ อ่า แล้วก็ อ่า อ่าน็อตเป็นเอ้ย น็อตต้องขันด้วย ไม่ขันมันไม่ได้ เพราะว่า ฝามันจะปิดไม่สนิท อ่า อ่ะ ไหนลองกดก่อนละกัน โอ้ แต้ว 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 โอ้ ถ้าขนาดนี้ก็คงจะยิงไม่แรง เอ้า ผมสังเกตได้เลย ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้แสดงว่ายิงไม่ค่อยแรง ยิงออกแบบ หมายความว่ามันจะยิงออกเป็นระยะระยะมากกว่า อู้ตายตายตาย เอ้า น้ำก็ใส่ได้ไม่เยอะด้วย อ่า อ่าไหนลองยิงดูดิ นี่ไง ยิงไม่แรงเลย นี่ ครับ เห็นไหม อ่า ยิงไม่แรงเลย ยิงได้แค่นี้จริงๆ แล้วเห็นบอกว่าหางมันถอดออกมาได้นะ ไม่รู้ถอดออกมายังไง อ่ะ ลำบากใจ แต่ยิงได้แค่นี้อ่ะ นี่ไง มันยิงได้เป็นระยะระยะ อ่า ก็ดีหน่อยนะ ชุดนี้เราไม่ต้องไปปั๊มน้ำน่ะ คือเราไม่ต้องออกแรงครับแต่ชุดนี้ก็ต้องอาเสียเงินซื้อถ่านมาใส่แทนนะ อัดน้ำได้น้อยมากชุดนี้ ก็เทน้ำได้จากจากตรงนี้ถึงแค่นี้เองนี่ครับเออมันอัดน้ำได้แค่นี้นะมันอัดน้ำนิดเดียวแถมยิงก็ได้แค่นี้เองจริงๆลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับตัวนี้นะ เวลาใส่น้ำก็ หนักขึ้นมาอีกหน่อยถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะครับนี่ไง มีสองสีให้เลือก เขียวและชมพู อ่ะใส่กลับคืนไม่ได้อ่ะตั้งอย่างนี้แหละ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ